สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบาสนะครับ ซื้อขายที่ดิน บาสพาลุยนะครับ วันนี้ผมพามาดูที่สวนยูคานะครับ 17 ไร่นะครับถ้วนเลยนะฮะมี 2 แปลง 2โฉนด ครุฑแดงกับครุฑเขียวนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ แปลงนี้จะขายอยู่ที่ 1,700,000 บาทถ้วนนะครับนี่ แปลงนี้อยู่ที่บ้านดอนยางนะครับอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ห่างจากตัวอำเภอนี่ก็ประมาณ 3 กิโลนะครับ ห่างจาก คอนกรีตเนี่ยถนนคอนกรีตนี่ไฟฟ้านี่หมู่บ้านดอนยางที่เขาจุดบ้องไฟของ อำเภอพนมไพรกันนะฮะเขาเรียกว่าบ้านดอนยางนั่นนะครับ แปลงนี้ห่างจากถนนคอนกรีตเนี่ยก็ประมาณ 300 เมตรนะครับ เป็น ที่ป่ายูคานะครับ 17 ไร่จะขายอยู่ที่1,700,000 บาทนะครับ นี่ มาดูตรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้เรา เป็นทางเข้าไปสวนนะครับ มีทางเข้าออกได้2ทางนะครับ เป็นที่ป่ายูคาก็ตัดก็ประมาณได้ ต่อที่3ต่อที่4แล้วนะครับ เป็นตอที่4นะครับ17 ไร่ถ้าใคร อยากซื้อเก็บไว้นะครับ คือ ต้องชอบแนวนี้นะฮะชอบแบบแนวปลูกยูคาแล้วก็ตัดขายตัดขายแล้วก็รับตังค์นะฮะ ก็มาซื้อต่อเลยนะครับ1,700,000 บาทนะครับ17 ไร่นะครับ มี2โฉนดครุฑเขียวกับครุฑแดงนะครับ นี่ เรามาดูตรงนี้เราลงมายังไง นะครับ เราก็ขี่ตรงลงมาที่ตรงจุดบ้องไฟเรามาเห็น จุดเด่นๆก็คือนี่ แท้งน้ำประปาตรงนี้นะครับ นี่ฝนก็ ปล่อยๆแล้วนะฮะ นี่ผมจะทำคลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะปัก GPS ไว้ให้ ปักพิกัดไว้ให้นะครับ เบอร์โทรผม 0910151179 นะครับ ถ้าใครชอบเรื่องที่ดินก็ฝากกดติดตามช่องซื้อขายที่ดิน บาสพาลุยด้วยนะครับ กับช่องเพจนะครับ ช่องเพจ Facebook ก็ค่อยดูนะฮะในกลุ่มซื้อขายที่ดินนะครับ ก็ฝากกด ติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้น้องแพนกล้องแล้วก็จบ คลิปเลยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย